ค่ะ ชื่อพิชยาสุนทรยานกิจนะคะ หรือว่าเชฟแพมค่ะ ชาชาต้องทำอะไรให้หม่ามีคะ อ๋อ ต้องหยิบแก้วอยู่ไหนคะ แก้วอยู่ไหน แก้วอยู่ไหนคะ อยู่นี่ใช่ไหมคะ ก็ส่วนใหญ่ตอนเช้าก็จะตื่นมาแล้วก็เล่นกับลูกทำกาแฟค่ะ ส่วนใหญ่พี่ชาจะทำกาแฟให้ใช่ไหมคะ โอเค ไหนทำกาแฟต้องทำไงคะ หยิบอะไรก่อนคะ อันไหนคะ อันนี้ โอ้ ช่วงเวลาตอนเช้าก็จะเป็นช่วงที่แพมมีความสุขมาก เพราะว่าได้เป็นไทม์กับลูกค่ะ ต้องเอาต้องเอาเอ่อน้ำแข็งอยู่ตรงไหนคะ น้ำแข็ง โอ้ น้ำแข็งนะคะ นมนมอ่ะชาจะเทหรือให้หม่ามีเทคะ
มิมิ
ให้หม่ามีเท โอเค ส่วนใหญ่ก่อนทำงานทำก็จะกินกาแฟเล่นกับลูก แล้วก็เดี๋ยวไปทำงานค่ะ ไหน ดูไม่ออกเลยเนาะ ดูไม่ออกเลยใช่ไหมคะ จุ๊บมันก่อนแล้วเดี๋ยวให้ไป จุ๊บก่อน โอเค ไป ค่ะ ก็พอเล่นกับลูกเสร็จใช่ไหมคะ แพมก็จะเริ่มถือว่าพอออกจากบ้านก็ถือว่าเริ่มทำงานแล้ว แพมก็จะไปดูร้านต่างๆที่แพมมีไม่ว่าจะเป็น Smoke Table นะคะ ซึ่งตอนนี้ Smoke เราก็มีอยู่สี่สาขา ก็พยายามจะไปให้ทุกสาขาภายในหนึ่งวันค่ะ หลังจากนั้นก็เข้ามาที่โพทงค่ะ ร้าน Smoke ก็จะอยู่ข้างล่างของบ้านแพมนะคะ แพมก็จะหลังจากเล่นกับลูกเสร็จแพมก็จะมาเช็คความเรียบร้อยของสาขาหลักของเราค่ะ ที่ศาลายาค่ะ เข้ามาดูค่ะ เนื้อของเราก็จะมีเนื้อหลายแบบ ก็จะเช็คว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เป็นไงบ้างช่วงนี้ขายดีปะ
ช่วงนี้อะครับขายดีครับ
เมื่อวานก็ดีมากเลยใช่ไหม
เมื่อวาน ตอนนี้ก็ประมาณผมคิดว่าห้าสิบขึ้นตลอดเลย
ห้าสิบขึ้น แล้วหลังจากที่เรามี Central Kitchen ทุกอย่างทำง่ายขึ้นปะ
ทำง่ายขึ้นมากครับ
ง่ายขึ้นเนาะ แล้วตอนนี้ตัว brisket ของเราดีขึ้นเยอะเลยใช่ปะ
ดีขึ้นเยอะครับเพราะว่าเราใช้ไอ้เนี่ยครับส่วนตัว
Point N
ไอเอ็นใช่
อ่าสวัสดีค่ะ เข้ามาได้ ทำงานได้ปกติค่ะ <laughs> ความจริงแพมเนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว เพราะว่าคุณแม่ชอบทำอาหารทานกันเองในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ แพมก็เลยเหมือนคลุกคลีกับการอยู่ในครัวอยู่แล้ว อันนี้แพมว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แพมหลงไหลในการทำอาหารค่ะ ความจริงมุมมองวัยเด็กกับตอนนี้เกี่ยวกับอาหารเนี่ยมีหลายเรื่องที่เปลี่ยนและหลายเรื่องที่เหมือนเดิม เรื่องที่เหมือนเดิมคือว่าความทรงจำเนี่ยตอนเด็กๆเวลาเราทานอะไรเข้าไปเราจะนึกถึงคุณแม่นึกถึงคุณพ่อ ซึ่งตอนนี้แพมยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือวิธีการ present หรือว่าวิธีการ interpret ในรูปแบบของแพม ซึ่งหน้าตาอาจจะไม่ traditional แต่เวลาทานเข้าไปรสชาติเนี่ยจะทำให้นึกถึงตอนเด็กๆเนี่ยค่ะ ความล้มเหลวในเส้นทางทำอาหาร อาจจะเป็นตอนที่ไปเรียนที่อเมริกาใช่ไหมคะ เรียนทำอาหารทำงานที่นู่นกลับมาปุ๊บ ทำอาหารให้คุณแม่ทาน คุณแม่บอกอันนี้เค็มเกินไปไม่อร่อย ก็เลยรู้สึกเฟลนิดนึง น่าจะเป็นอย่างนั้น คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตแพมก็คือครอบครัว เวลาเราทำอาหาร เวลาคุณ ซึ่งคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนที่ perfectionist เขาจะคอมเมนต์อะไรที่ตรง แล้วเขาก็คอมเมนต์ตรงแบบไม่มีความเกลียดชังอยู่ในคอมเมนต์นั้น ซึ่งแพมจะเชื่อคอมเมนต์เขาตลอดว่าอันนี้ดี อันนี้ไม่ดี เพราะว่าเขาหวังดีกับเราแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้พูดถึงเทรนด์ในประเทศไทยอย่างเดียวเนาะ ยังไม่ไม่รวมถึงรอบนอกประเทศไทย แพมว่าประเทศไทยเนี่ย เด็กๆที่ อยากมาเป็นเชฟเยอะขึ้นเยอะมาก เพราะรู้สึกว่าสมัยนี้แนวทางอาหารตอนนี้เวลาเปิดร้านอาหารเนี่ยแพมว่าต้องมีตัวตนต้องมี soul อยู่ในร้าน ไม่งั้นก็จะเหมือนร้านทั่วไปแพมว่ามันต้องเป็นร้านที่มีคอนเซปต์ที่แข็งแกร่ง แล้วก็ deliver เอ่อผ่านทางอาหารได้ด้วยค่ะ แพมว่าต้อง be true to yourself หมายถึงว่าเราอย่า pretend ว่าจะต้องเป็นแบบใคร คือเราหาตัวเองให้เจอก่อนว่าเราชอบอาหารแบบไหน ชอบทำแบบไหน แพมว่าสิ่งนี้จะทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าทำให้โตได้เร็วขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ สำหรับแพมคือครอบครัว เอ่อตอนนี้แพมมีลูกหนึ่งคนน้องพีชาเนาะก็ สุดท้ายแล้วก็คือตอนนี้เราทำงานอยู่ในวัยทำงานกับสามีเราอาจจะมีเวลาให้เขาไม่เยอะมาก แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเขาสำคัญที่สุดที่เราทำก็คือเพื่อเขา ซึ่งเอ่ออีกสักประมาณอายุ สี่สิบเนี่ยก็อาจจะไปดูแลเขามากขึ้นหมายถึงมีเวลาให้เขามากขึ้นเนี่ยค่ะใช่ สิ่งที่ไม่เคยรู้คือแพมมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่า support ของครอบครัวค่ะ แล้วก็ทีมงานที่ความจริงเนี่ยทำงานกันหนักมากมาเพื่อเพื่อ เพื่อในสิ่งที่เราอยากให้เป็นเงี้ยค่ะใช่ Restaurant POTONG เนี่ยเป็นเหมือนบ้านของแพม เอ่อเป็นบ้านหลังแรกที่ครอบครัวแพมย้ายมาจากเมืองจีนห้ารุ่นที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แพมอยากจะนำเสนอ Restaurant POTONG เนี่ยคือการเล่าเรื่องเล่าชีวิตแต่ก่อนเล่าชีวิตแพมตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่เข้ามาทำร้านอาหารเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ต้องปรับเนาะไม่ว่าเรื่องเล็กๆเลยทิ้งขยะตรงไหนไม่ไปรบกวนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแถวนี้สำหรับแพมถือว่าเป็นไม่ได้ไม่ได้ต้องปรับตัวเยอะรู้สึกว่าเรา ชอบคุยกับคนอยู่แล้ว ความจริงตลาดที่เราเดินเนี่ยเรียกว่าตลาดใหม่ตลาดเก่าจะอยู่ตรงข้าม ซึ่งตลาดเก่าตอนนี้มันเริ่มเริ่มเอ่อ slow down แล้วไม่ค่อยมีคนมาขายแพมก็ไปเดินตลาดใหม่ตลอดซึ่งคนที่พาแพมไปคือคุณแม่ แล้วเขาก็ชอบพาไปชี้ให้ดูว่ามันมีวัตถุดิบอะไรบ้างซึ่งวัตถุดิบตรงนั้นอ่ะเยอะมากมีหลายอย่างที่เราไม่เคยใช้ถึงตอนนี้ก็ยังมีบางอย่างที่เราไม่เคยใช้แล้วก็อยากเอามาลองใช้ทุกครั้งที่แพมเดินไปแพมก็จะได้เรียนรู้วัตถุดิบอะไรใหม่ๆส่วนใหญ่เวลาเราซื้อสิ่งที่เราไม่รู้หนึ่งคือเราเปิดอ่านหนังสือหรือว่า search หาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ถามคนที่ขายดีที่สุดค่ะ อีกห้าปีข้างหน้า ก็คิดว่าร้านนี้อยากให้ร้านนี้เอ่อเป็นเป็นจุดที่คนอยากมาหาเวลามาหรือว่านักท่องเที่ยวมามา visit เวลามาเมืองไทย แล้วก็ทำให้อาหารไทยจีนเนี่ยเอ่อได้เหมือนได้ไปสู่โลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยเพราะว่าเราก็ตั้งใจมากๆแล้วก็อาจจะมีอีกสัก หนึ่งร้านสองร้านที่อาจจะเปิดค่ะ คิดว่า Vogue Select Pam เพราะว่า อาจจะอยาก ให้คนทางบ้านรู้ว่าชีวิตของเชฟคนคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงคนนี้ มีอะไรบ้างในหนึ่งวัน แล้วก็ความคิดความ vision ของแพมมีอะไรบ้างน่าจะอย่างนั้นค่ะ เป้าหมายสูงสุดในชีวิตแพมคือการมีความสุขค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ตามถ้าเรามีความสุขแพมว่าก็ happy แล้วค่ะ